พบกับนะครับ โอ้ยลิ้นพันกันละ
<laughs> ตื่นเต้นหลาย
ขอเชิญพบกับสาขาที่ 2 นะครับ ก็คือสาขา
วิทยาศาสตร์ทั่วไป
วิทยาศาสตร์ทั่วไป
ขออนุญาตทดสอบไมค์ค่ะ
ขออนุญาตทดสอบใหม่ครับ
เช็ค
โอ้ย
โอ้
สวัสดีครับ B2 น้องปอย น้องไส้หลาพิรพงษ์จันท่าครับ
สวัสดีค่ะ จีซองน้องบีน้องสาวล่าอมราพรราชเสนค่ะ
โอ้ยละบุญเอ้ยเพิ่นว่าบุญกุศลสร้าง เป็นหนทางได้เที่ยวไตนอละนัง ละบุญผาป่าของไทยเฮามีมาตั้งแต่กี้ สืบสานไว้ บ่ให้หาย สืบสานไว้ แม่นบ่หายสายยองยายเอ้ยโอ้ยนอโอ้ยนาโอ้ยละนาง อาจนี้กาลโยกไหลจีเดือนสีกะเบิดไปนี่แล้ว เดือนหาไหลมาแทนสิแลนถึงฤดูฮอน ให้เจ้าฟังเอาทอนตอนเมษาฝ่าลวง บุญผาป่าเก่ากวงเฮาห่วงไว้ได้ส่งเสริม ปีใหม่ไทยพ่วมสิเริ่มเดือนหามวนหยุดสงกรานต์นี้แล้ว มวนลูกหลานอยู่เมืองหลวงกะพากันเต้าคง สาวงามงามไปวัดว่าซอยเฮ็ดสร้าง เสียงยาคู่ยาสาตีกองโฮมได้ยินบ่ โอ้ยอย่ามัวล้อตั้งแต่สู้จนบ่ฮู้แม่นหอมของมาซอยกันพี่น้องมาซอยกันเด้อพี่น้องลงไปซองเบิ่งน้ำกันนางเอ๋ย
โอ้ยย่างตามห้อยผู้เฒ่าหีดเก่าให้เพิ่นสอนบุญผาป่าเป็นตาอ่อนซ้อนอยากได้ตอนต้องทำเอา ขั้นแม่นเฮาบ่สนใจต่อไปสิหายจอยเดี๋ยวนี้ยังเหลือน้อยกำลังถอยหนีเขาเล่า เน่นอ หีดแต่เก่าของแต่กี่เดี๋ยวนี้สิเสื่อมหายจึงอยากเชิญน้องอายให้มาร่วมกิจกรรมเอากุศลผลบุญธรรมสิแลนนำไปพายซอยอายุยืนถึงร้อยพ่อสอใดกะสอพัน ประเพณีบุญผาป่ายังคู่บ้านเอาใจตุ้ม ให้สุมเย็น เอาใจ ตุ้ม ให้สุมเลิงหงลอยวานเอ่ยเอ่ยนี่ละนอ ละนา บุญบ้านเฮาสืบทอดมาโดนนาน ตุ่มลูกโฮมลานเมืองอุบลบัวงามเฮ็ดตามยาปูหมู่เฮาไทยอีสาน ก้มกราบกรานองค์พระธาตุหนองบัว
ศูนย์รวมใจต่างกราบไหว้ขอพรน้อมวิงวอนบรรเทาทุกข์ในสุขี เฮาพี่น้องมารวมฮักสามัคคีรวมแห่งที่มีสร้างกุศล บนทางธรรม ใต้เหนือกลางต่างพี่น้อง ร่วมปองดองร่วมหักสัมพันธ์ มวนแท้เดดนเทือพอกัน ย้อนพลาห่วมพ้องผูกพันโหมฉลองในงานบุญผาป่า บ้านเฮา
เมืองอุบลรวมสืบสานฮีตโบราณบ่ให้สูญจากแผ่นดิน ที่แหลมทองของนี้เฮาต้องบ่สิ้น ให้ยั่งยืนคู่บ้านนาธานิน ดังสวรรค์บนดินทินหมอลำหมอกลอน โอเดออนซอนเมืองอุบล
โอเดออนซอนเมืองอุบล บัวงาม
บั วงา ม
ตุ่มเติดเตินแววเสียงกลองกังวานสอดแทรกเสียงเรียงประสานเปรียบวิมานบนดินไผยินมวนซืนเสียงแค้นห่าวเจ้าเสียงพินเหล่าอีสานโพพินชุบชีวินทินบ้านนา
มายามแน่เด้อพี่น้อง มายามแน่เด้อพี่น้อง เมืองอุบลฟ้าหย่อนยอนเชิญหมู่เจ้าละมาแอนฟอนโยยอนแม่นใส่กันนั้นละนานานวนนาละนานานวนนาลูกหลานขอลาไปแล้ววิทยาศาสตร์ขอลาไปก่อนเด้อ
ลูกหลานขอลาไปแล้ววิทยาศาสตร์ขอลา ไปก่อนเด้อ
สวดสวดจักบาทในพี่น้องกับสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไปนะครับ โอ้ยกับว่าธรรมดาอีกแล้วล่ะ
โอ้ยปาด
จะแม่นหนักใจแทนกรรมการเด้
จะเป็นออนซ้อนออนซ้อน
ฮาตาสาขาที่สองได้นี่
อือ
โอ้ย
หนักใจถ้าท่านคณะกรรมการอีหลีค่ะ โดยเฉพาะน้องสาวหลังเขาจะเป็นเสียงหวานหวานกี่เขากำยังเฮานี่
ผู้ชายกับล่ำโอ้ยล่ำใส่แขนเนาะจะเป็นคนเก่ง
เออ ออนซ้อนค่ะ
เนาะอ่ะก่อนอื่นนะครับก็เดี๋ยวสิให้น้องๆนะครับแนะนำตัวซะก่อนเนาะว่ามาจากไซแล้วก็ขอกำลังแรงเชียร์แรงใจจากท่านผู้ชมแล้วก็ขอคะแนนจากท่านคณะกรรมการครับ
สวัสดีครับ B2 น้องปอยครับน้องไส้หลาพิรพงษ์จันท่ามาจากสาขาวิทยาศาสตร์ทั่วไปครับผมก็ขอ ให้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจท่านคณะกรรมการในเด้อครับขอบคุณครับ
สวดสวดค่ะ โอ้ยออนซ่อนค่ะน้องสายล่ะอ่ะน้องสาวล่ะเฮาน้ำแน่บัดนี้
สวัสดีค่ะ G2 น้องบีน้องสาวล่าอมราพรราชเสนมาจากสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไปค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะก็ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการแล้วก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็เพื่อนๆที่ชมผ่านทางไลฟ์สดด้วยค่ะเด้อฝากเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้น้องล่าคำแพงสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไปในเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
ป๊า
สำเนียงเพิ่นคือเป็นตาฟังแท้เฮ้อน้องปิม
ด ขออนุญาตสัมภาษณ์ได้ออีหลาเป็นคนจังหวัดใดลูก
หนูเป็นคนจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ หนูเป็นคนภูไทย
โอ
โอ้
ค่ะ
้ย
สาวผู้ไท
สาวผู้ไทยของเฮา
ย โอ้
โอ้ยสุดยอดเลยครับสำหรับสาขาที่สองเสียงอ่อนเสียงหวาน
ย
ผู้ชายกับเสียงโอ้ยสุดยอดคือกันครับน้องปิม
จะไปเป็นตาหัก
เพิ่งสาขาที่สองกับโอ้ยตื่นเต้นพิธีกรกับหัวใจสั่นตุบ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 แล้วลุ่นน้ำนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวให้ท่านคณะกรรมการนะครับ ให้คำแนะนำกับน้องๆสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไปครับ
วิทยาศาสตร์
ขอเรียนเชิญครับ
ค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
โอเคครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอชื่นชมนะครับ น้องปอยกับน้องบีเนาะอาจารย์ดูในคลิปทีแรก ก็ฟังแล้วแหละน้ำเสียงดีโอเคดี พอมาดูหน้างานเซอร์ไพรส์มากนะครับในส่วนของน้องผู้ชายเนาะน้องปอยเนาะนะครับ ถ้าเราจะไปต่อเนี่ยคือตอนนี้เสียงเรามาแล้วนะครับ เสียงเราจะคล้ายๆกับท็อปนราชัยเนาะทีนี้มีนิดนึงเนาะวันนี้กิมมิคเรื่องของมันคือการประกวดนะ eye contact นะครับ แล้วก็อีกอันหนึงก็คือเสื้อผ้า คือเราตัวเล็กเราอาจจะทำให้มันดูให้มันเขาเรียกว่ามันสมส่วนขึ้น แล้วเราก็จะ smart ขึ้นแต่วันนี้โอเคแล้วนะครับ เป็นการประกวดนักร้องเนาะนะครับ ส่วนน้องบีเสียงหวานหวานมากนะครับ หน้างานดีมากลูกนะ ไปต่อได้นะครับ
ขอบคุณครับ
ครับในส่วนของครูนะครับก็เห็นถึงบุคลิกภาพของทั้งสองคนนะครับที่แสดงออกมาอย่างเป็นธรรมชาตินะครับผู้ชายเนี่ยก็ตอนฟ้อนรำก็ทำออกมาได้ดีนะครับชื่นชมครับผู้หญิงก็ฟ้อนออกมาได้สวยงามเช่นเดียวกันนะครับในส่วนเนื้อเสียงนะครับแล้วก็มีน้ำเสียงที่ไพเราะทั้งสองคนนะครับแต่ว่าอาจจะมีจุดเล็กๆของผู้ชายอาจจะมีจุดที่มันยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่แต่ว่าเราเพิ่งหัดขับร้องขับรำอย่างเงี้ยก็สามารถพัฒนาไปต่อได้ครูให้กำลังใจนะครับ
ขอบคุณค่ะ
สดๆเลยค่ะ
ค่ะ ของแม่ตู่นะคะค่ะขออนุญาต request แบบตรงๆเลยเนาะเวลาผลคะแนนออกมาอะไรต่างๆ เราจะได้ชัดเจนว่านี่คือจุดเสน่ห์หรือว่าจุดบอดของน้องล่านะคะ ถ้าชมเราชมกันหน้างานเลยนะคะ อันนี้ดูจากวิดีโอนะคะของน้องผู้ชายน้องล่าผู้ชายเนี่ยวิดีโอ ได้อยู่ในระดับหนึ่งแต่พอมาดูหน้างานจริงๆน้องทำได้ดีมากและรู้สึกจะเป็นไล่ทางน้องหลาที่บ่ได้ลองอยู่ในวิดีโอแมนบอกคะน้องหลามันเป็นทางของน้องเองนะคะทีแรกแม่ตู่สะดุดน้องพูดภาษาอีสานอะไรได้ชัดเจนได้ดีมากแล้วก็ที่อยู่บนรถไฟเนาะที่แม่ตู่ติดตามเนาะนะคะก็โอเคพอมาดูหน้างานน้องได้เสน่ห์บนเวทีการเข้าพระเข้านางได้ดีย้อนอ่อนก็ผู้ยิ่งอีกมองหนึ่งหันนะคะค่ะน้องทำได้ดีแล้วก็ยิ้มไม่ได้แพ้ เมื่อกี้นี่เสน่ห์ก็มากแต่น้องรำได้สวยรำวงได้สวยมากน้องผู้หญิงทีนี้น้องผู้หญิงแม่ตู่ยังภาพติดตาตั้งแต่อยู่ในวิดีโอต่างหูนะลูกนะอันนี้ฝากคอสตูมนะคะดูแลต่างหูนะคะเรื่องแป้นของต่างหูนะคะตัวนี้มีปัญหานิดนึงเพราะว่ามันดึงสายตาแม่ตู่ไปนะจุดนั้นแล้วก็เรื่องคีย์เพลงนะคะเมื่อกี้นี่ตอนจบผู้ชายต้องมาปรับคีย์ตามเสียงน้องใช่ไหมคะน้องผู้ชายใช่ไหมคีย์มันมาดีๆแล้วผู้หญิงเพี้ยนลงอันนี้แม่ตู่ขอเอาแผลมาพูดเลยมันจะได้รู้ตอนตัดสินว่าเรามีแผลตรงไหนแต่ของผู้ชายวันนี้แม่ตู่ชื่นชมนะครับของน้องผู้หญิงจริงๆแก้วเสียงดีพยายามประคองคีย์นะคะคีย์มันจะเพี้ยนเหมือน สังวาสพูดน้องหลาค่ะภาษาเราน่ะภาษาผู้ไทยน้องหลานั่นแหละมันไม่เอกเป็นไม่โทไม่โทเป็นไม่ตีมันก็เลยเวลามาร้องเพลงมันก็อยากให้มันเหมือนเราพูดโอเคนะคะชื่นชมค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ครับขอบคุณท่านคณะกรรมการนะครับที่ให้คำแนะนำน้องๆสาขาวิชาวิทยาศาสตร์นะครับและที่สำคัญนะครับสาขาวิทยาศาสตร์ทำเวลาไปได้7นาที10วินาทีนะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ของเฮานะครับยังอยู่ในเกณฑ์อยู่เนาะน้องปิมเนาะ
ค่ะ
สำหรับสาขาวิทยาศาสตร์ก็ถือว่าบ่ธรรมดาสมกับ ปีที่แล้วที่เพิ่นได้รางวัลหลายรางวัลคือกันน้องปิม
เป็นแชมป์ เป็น เออค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือให้กับน้องล่าสาขาวิทยาศาสตร์ทั่วไปอีกครั้งหนึ่งครับ
ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตเชิญพักผ่อนด้านหลังนะคะ